วันนี้นะคะเป็นวันที่หกแล้วยังไม่ได้พาทุกคนมาดูบรรยากาศสถานที่ใกล้จุดแข่งขันเลยค่ะจริงๆจุดนี้นะคะเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Outlet นะคะ Outlet ก็คือการที่จะมีร้านขายของต่างๆนะคะมาอยู่ในรวมๆกันมีขายของเนี่ยค่ะจะสังเกตนะคะด้านนู้นนะคะก็จะเป็นขายของส่วนด้านนี้นะคะเขาจะเรียกว่า Alachua County Sport Event Center น่าจะเป็นศูนย์ประชุม แล้วก็เป็นคล้ายๆห้องทำการ แข่งขันกีฬาต่างๆนะคะโดยที่เวลานะคะเราแข่งขันเนี่ยเราก็จะแข่งขันกันในนี้นะคะด้านนี้นะคะ การแข่งขันกีฬาครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมกว่า สามพัน ห้าร้อย คนและ เก้าสิบเก้า ประเทศนะคะก็ถือว่ามากันทุกชาติเลยนะคะและชาติไทยณวันนี้นะคะของเราก็ได้ไปแล้วนะคะ สามเหรียญเงินนะคะและก็สองเหรียญทองแดงรวมเป็นห้าเหรียญเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ย เราก็ทำการแข่งขันไปแล้วนะคะสอง สองรายการนะคะก็คือกระโดดไกล อายุหญิงอายุเจ็ดสิบ ถึงเจ็ดสิบสี่โดยอาจารย์ อาจารย์ปานะคะสมสง่าบุญนอกนะคะก็พลาดท่าไปนิดเดียวนะคะได้อันดับสี่นะคะแพ้ให้กับเจ้าภาพสหรัฐอเมริกาค่ะ ป้าปานนะคะสมสง่าบุญนอกโดดพา ป้าปานสุดยอด
ป้าปานป้าปานมาแล้วป้าปาน
ส่วนอีกรายการหนึ่งนะคะก็คือ กระโดดสูงนะคะหญิงอีกเช่นกันค่ะแต่เป็นรุ่นเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้าปีโหดุเดือดเช่นกันนะคะโดยเสียดายค่ะพี่นุเล็กของเราเป็นอันดับสี่เช่นเคยค่ะโหเสียดายมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมีอีกงานนึงคะก็คือการ ค้ำถ่อนะคะ จะไปเชียร์พี่นิพันธ์ซึ่งพี่นิพันธ์ได้เหรียญเงินมาแล้วนะคะ จากเขย่งก้าวกระโดดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่นิพันธ์จะทำสำเร็จอีกไหมไปค่ะ พี่คำลบ นี่ค่ะ พี่คำลบอายุเท่าไหร่ครับปีนี้ อายุเท่าไหร่ ฮะ แปดสิบหกเลยจะต้องแข่งอะไรอีกคะพี่คำลบ มีแข่งอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ไม่แข่งแล้วมีวิ่งผลัด วิ่งผลัดมีไหม มีมีพี่คำลบนะคะ ก็มาร่วมกับเรานี่นี่อายุแปดสิบหกเลยนะคะ นี่กำลังจะเดินไปเชียร์พี่นิพันธ์ใช่ไหมคะเดี๋ยวเข้าไปเชียร์พี่นิพันธ์กันใน Sport and Event Center เลยค่ะ ด้านนี้เขามีโต๊ะมาตั้งแนะนำเมืองนะคะ ว่าเมืองของเขาชื่อเกนส์วิลเนี่ยมีอะไรบ้าง เขาก็จะมีโบรชัวร์แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ เดี๋ยวเขามีของแจกเดี๋ยวเราไปดูค่ะ ว่าเขาแจกอะไรเดี๋ยวจะเอาให้พี่คำลบนะคะ นี่เราก็ได้นี่นะคะ เมืองเดี๋ยวเราจะไปถามเขาหน่อยนะคะ ว่าทำไมถึงจะเป็นเจ้าจระเข้อันนี้ค่ะ และนี่ก็คือจระเข้เพราะเขาบอกว่าที่นี่ของเขานะคะ มีทุ่ง ไม่ใช่ทุ่งค่ะเขาเรียกอะไรหนองน้ำเยอะทำให้มี alligator เขาเรียก alligator นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ก็เป็นการ represent alligator ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพี่นิพันธ์แข่งกันดีกว่าเนาะพี่เนาะไปไปเชียร์กันดีกว่าค่ะ bye คนนี้ตัวตึงมากเลยค่ะ แคนาดา โอเค โอ้ Go Cal เหรียญทองหมูห่าง Come on Mary อ๋อ นี่คนที่สอง โอ้ Oh my gosh. โอ้ โอ้ยลง เมื่อสักครู่ที่จบไปนะคะ เป็นการวิ่งแข่ง สองร้อย เมตร หญิงอายุ แปดสิบ ปีนะคะ พอดีของเราเนี่ยไม่ได้เข้ารอบนี้ แต่ว่าวันนี้เขาแข่งกัน ถ้าเราเข้ารอบก็จะมาแข่งตรงนี้ แต่ว่า โอ้โห ดูสถิติแล้วเนี่ย เร็วมาก เร็วกว่าเราวิ่งอีกอะเร็วจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นแชมป์โลกอายุ แปดสิบ นะคะ นะคะ เป็นสถิติโลกรุ่น เจ็ดสิบ นะคะ คนนี้ โอ้โห เร็วมากเลยอ่ะ นี่เจ็ดสิบเขาวิ่งกันแบบนี้เลยเหรอ โอ้ ทุกคนเห็นไหมคะว่า ไอ้ค้ำถ่อเนี่ยมันสูงมากเลยนะคะ แล้วคุณตานะคะวัย แปดสิบหก ปี เขาจะค้ำกันยังไงเนี่ย อยากจะรู้จังเลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาติดตามชมกันนะคะว่า เขาจะค้ำมันยังไง แล้วก็คอยให้กำลังใจกับคุณตานิพันธ์ของเราด้วยค่ะกำลังออกมาแล้วค่ะ เดินออกมาแล้วนู่นค่ะ เสื้อแดงๆตรงนู้นนะคะ เดินออกมากับกลุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าอายุ แปดสิบห้า เขาจะเล่นกันยังไง เวลาก็ใกล้งวดมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ก็ทีมไทยเรานะคะ ก็มากันหลายท่านแล้วนะคะ คือที่มาเนี่ยไม่ใช่ว่ามาชงมาเชียร์อะไรกันหรอกค่ะ อยากจะรู้ว่ารุ่นเนี้ยเขาค้ำถ่อกันยังไง ก็ยังไงต้องช่วยเชียร์ด้วยนะคะ ไปดูกันดีกว่า นู่นค่ะ คุณตานิพันธ์ของเราก็กำลังเลือกไม้นะคะ เลือกไม้อยู่นู่นเสื้อแดงๆนู่นนะคะ ตรงนู้นนะคะเสื้อแดงๆค่ะ เดี๋ยวดูลีลากันนะคะ กำลังเตรียมจำเตรียมนะคะกำลังเตรียมอยู่ ตอนนี้เขากำลังเรียงคิวกันซ้อมนะคะ ก็คือเขาซ้อมกันอยู่ นี่อันนี้คุณตานิพันธ์ของเราก็กำลังวิ่งวิ่งมาแล้วค่ะ วิ่งมาแล้ว อันนี้อันนี้คือการซ้อมโอ้เจ็บหรือเปล่า เป็นห่วงจัง สักครู่นะคะมี นักกีฬานะคะ อายุ เก้าสิบ ปีนะคะถ่อแต่ว่าหกล้มไปนิดนึงค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ จะเป็นคุณตานิพันธ์ของเรานะคะ จะโชว์ฟอร์มการค้ำถ่อค่ะ คุณตานิพันธ์ของเรานะคะ ข้ามไป ได้แต่ว่าไม่แต่ว่าไม้หล่นนะคะ แต่ว่าข้ามขึ้นเบาะนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นประเทศลัตเวีย จะข้ามหรือเปล่าลัตเวียนี่นะคะ อะไรครั้งหนึ่ง นี่เขามาบอกว่า อันนี้เมตรสี่สิบแล้วนะคะ เมตรสี่สิบ ไปแล้วดูท่า โอเค นี่ค่ะตั้งท่าแล้วนะคะ ตั้งท่าตั้งท่าโอเค นี่กำลังปรับ โพยกำลังปรับระดับอยู่นะคะ อันนี้โอเค นี่เขากำลัง กำลังเล็งอยู่นะคะ กำลังเล็งละ เริ่มจับไม้ให้มั่น จับไม้ให้มั่นนะคะ จับไม้ให้มั่น กำลังจะไปแล้วนี่ อายุแปดสิบนะคะเนี่ย ดูนะคะ นี่ดูสเต็ป ก็ชะลอแล้วก็ขึ้น โอ้โห สุดยอด โอ้โห ท่านี่ ไม่น่าเชื่อรุ่นแปดสิบห้านะคะคนนี้
เนี่ยเขามาตรฐานจริงๆ
เหรอคะ
อ่ามาตรฐานใช้ได้เลย
อ๋อเขาเขาเริ่มที่เมตรยี่สิบ
อ่า ใช่
แต่ถ้า
เม็ดเม็ดยี่สิบ
อ๋อ
อ่าตั้งแต่รุ่น แปดสิบ
เขาก็จะเริ่มเมตรยี่สิบอ๋อ
อ่าเริ่มเม็ดยี่สิบมันกันหมด เราเราขึ้นแปดสิบห้าก็เม็ดยี่สิบ
เมตรยี่สิบก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะ เพราะว่าขึ้นไปได้แล้วก็ยังไปตกบนเบาะไม่น่าเชื่อแปดสิบห้าทำได้
ครับ
เก่งมากเลยค่ะ
<laughs>
คุณตานิพันธ์เก่งสู้ๆงานต่อไป
เออครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับ
ตอนนี้ก็มีกอดเหรียญเงินไว้ละหนึ่งเหรียญนะคะ
ครับ อ่าหนึ่งเหรียญครับ
จากกระโดดอะไรนะคะกระเยงก้าวกระโดด
การพระเยงก้าวกระโดด
ค่ะก็ยินดีกับเหรียญเงินที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวสู้ต่อไปค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าอายุนะคะไม่ใช่เป็นอุปสรรคต่อการแข่งกีฬานะคะ
อ่าใช่ ใช่เลย
แม้กระทั่งเมื่อกี้มีคู่แข่งอายุ แปดสิบ เหมือนกันแปดสิบห้า
เหมือนกัน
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 ก็ก็ขึ้นได้ก็ขึ้นได้เหมือนกัน
ครับ
ก็แสดงว่าคนอายุ แปดสิบ แปดสิบห้า ก็ออกมาเล่นกีฬาได้นะคะ
ใช่
วันนี้เราอาจจะรู้สึกผิดหวังแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสู้กันต่อนะคะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อว่าเราจะแข่งได้เหรียญกันหรือเปล่ายังไงร่วมเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ วันนี้เราไม่ได้เหรียญเพราะว่าคู่แข่งเราเก่งเราก็ต้องไปพัฒนาต่อนะคะ
ต่อครับ
ค่ะขอให้สุขภาพเราแข็งแรงก็พอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โต้โต้